สวัสดีค่ะ วันนี้ทางสวนเราจะพา มาตกแต่งกระหล่ำปูเล่นะคะ ให้น้องเขาแตกช่อสวยๆค่ะ เริ่มแรกเขาก็มาตัดแต่งกิ่งออกก่อนค่ะ แต่งใบเขาก่อนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะเราจะมาทำการแกล้งกระหล่ำปูเล่ให้มันสวยงามค่ะ ใบนี้กินได้นะคะ แต่ว่าน้องเขาไม่สวยก็เลยไม่กิน ก็ได้แล้วใช่ไหมคะ บางทีมาทำการมีดด้วยค่ะ มีดคมๆ ใบมีดคมๆนะจ๊ะ ใช้กรีดที่ตาของน้องเลยค่ะ บริเวณใต้ตานะคะแกล้งน้องเขาค่ะ เพื่อที่น้องเขาจะได้แตกตาออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อีกหนึ่งอาทิตย์ เรามาติดตามผลกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้จ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ